กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบอร์สุขสุขขนเนาะมื่อวนนี้มาพบกับบ้าลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเห๋ื่อจังได้ขอฝากความหักและความคิดฮอดไปหาปพี่น้องใน fc ทางฝั่งไทยและกะาต่างประเทศนําเดิอเนาะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาและกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตีดามเพื่อเป็นกำลังใจทางเศร้าน้อยของบ้าลุยได้มีกำลังใจในการนําเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมือง,งไทยและกาลายๆประเทศในอาเซียนล่านี้ มาให้พ่อพี่น้องในเบื้องในสรอยางเป็นปกติแล้วเนาะทุกคนสาหรับเรื่องราวดีๆในะวันนี้เนาะบ้าหลุยจะพาพือพ่อพี่น้องไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคําถามที่ว่าถา้าว่าไหนอนาคตเนาะถ้าว่าประเทศไทยมีการย้ายเมืองหลวงอา่าแมเพี่น้องคิดว่าจังหวัดใดหรือว่าเมืองใดที่จะเหมาะสมที่สุดในการเปลี่ยนเมืองหลวงใหม่ของประเทศไทยเนาะถึงว่าเรื่องราวนี้อาจจะโบกเกิดขึ้นทุกคนแต่เขาก็เป็นคำถามไว้อยู่ในใจเฮาก็ดีคือกันเนาะเมื่อถื่อนาคตมีการเปลี่ยนแปลงอะไดก็ เป็นใดน่อย,ยอดเหตุผลหลายๆอย่างเดี๋ยวเราจะมาฟังเมื่อว่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนได้นําเสนอบางจังหวัดหรือว่าบางเมืองที่ว่าเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นหาเมืองหลวงใหม่ของประเทศไทยเดี๋ยวจะไปาหฟังเบืองแต่ฮาร์พินองให้มีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์อยู่ในใตค้คลิปวิดีโอได้เด้อเนาะก่อนอื่นบอลลยก็ต้องขอขอบใจแลต้องขออนุญ,ญาตเด้อเรื่องราวดีๆนดีๆจากช่องยูทูบรู้รอบโลกทุกคนที่บอลลูนแนะเอาเรื่องราวเพื่อนมานําเสนอ มาแชร์บางปันให้พี่องในเบองในโซมนในคลิปวิดีโอเลยเนาะเพื่อ <c oughs> จะเป็นของหูและ,และก็เป็นแนวคิดอันใหม่ของพี่น้องเอฟซีหลายหลายทน่านที่ได้เห็นเรื่องราวนี้ที่จะมาอะคอมเมนต์ให้บ๊ลุยด้ห้าฟังไปพร้อมกันแล้วเนาะทุกคนได้หาจะไปห้าฟังเบื้องเลยเนาะว่าจะเป็นอะไรไ,ได้ทุกค <c oughs> นเนาะเพื่อนๆรู้สึกไหมคะว่าปัจจุบันกรุงเทพเป็นเมืองที่อาศัยกันอย่างหนาแน่น,นฝนตกรถติดน้ำท่วมแก้ยากปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องที่เจอกันในทุกๆปี ถ้าปัจจุบันมีเมืองอีกสักแห่งหนึ่งที่มาแทนที่กรุงเทพในฐานะเมืองหลวงหรือสามารถแบ่งเบาความหนาแน่นของกรุงเทพเออกไปได้บ้างแล้วก็คงดีเหมือนกันนะเหมือนกรุงกัวลาลัมเปอร์มีบุตรราจายากรุงฮานอยมีนครโฮจิมินซิตี้ตอบโตคู่ขนานไปน่าจะเป็นภาพในฝันของใครหลายๆคนนะคะเดี๋ยววันนี้เราลองคิดกันเล่นๆหาความเป็นไปได้กันว่าเมืองไหนที่จะสามารถกลายเป็นเมืองหลวงใหม่ หรือเมืองหลวงแห่งที่สองของประเทศไทยได้บ้างลองมารับชมแล้วช่วยกันคิดนะคะว่าจังหวัดไหนเหมาะสมกันบ้างเ,เชื่อ,อไหมคะว่าก่อนกรุงเทพจะยุ่งเหยิงแบบในปัจจุบันไทยเคยวางแผนคุมกำเนิดกรุงเทพมาก่อนในปี2500รัฐบาลไทยได้วาจ้างบริษทัทคอนซัลท์จากสหรัฐริทฟิลให้ทำแผนพ,นพัฒนากรุงเทพแบบยั่งยืน บริษัทเสนอให้จำกัดประชากรกทมไว้ที่4.5ล้านคนภายใน50ปีข้างหน้าแล้วไปทุ่มพัฒนาหัวเมืองภาคต่างๆเช่นเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาแทนแต่เมื่อเวลาผ่านไป60ปีตอนเกิน4.5ล้านไปหลายเท่าแถมหัวเมืองที่ว่าก็จเจริญไม่ถึงครึ่งกทมนอกจากความหนาแน่นแล้วอีกสาเหตุที่คุณย้ายเมืองหลวงหรือสร้างเมืองสำรองกรุงเทพคือ ปัญหาน้ำท่วมในทุกๆปีน้ำจะท่วมกรุงเทพเพราะเป็นที่ลุ่มต่ำหลายแห่งพื้นดินสุดตัว2-4เซนติเมตรต่อปีเช่นย่านดอนเมืองเชื่อว่าน้ำท่วมกรุงเทพจะแก้ยากขึ้นตามลำดับเพราะแผ่นดินสุดจากปัญหาที่กล่าวมาสเปคของเมืองหลวงใหม่ที่ว่าควรจะเป็นยังไงก็น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ 1. ที่รับเชิงเขาน้ำท่วมไม่ถึงไม่มีปัญหาน้ำป่าไหลหลาก 2การคมนาคมไม่ลำบากไม่ใช่ว่ามีเทือกเขาปิดทางเข้าออกเกือบหมด 3. ไใกล้เมืองท่าเมืองอุตสาหกรรมและสนามบินนานาชาติหลักของประเทศ 4. มีปริมาณน้ำติดพิมพ์พอต่อการใช้หล่อเลี้ยงประชาชน 5. ไกลกรุงเทพน่าจะดีทำให้การย้ายเมืองไม่สะดุดการย้ายเมืองหลวงใช้เวลาอย่างน้อยเป็น10ปี 6. ไม่ใกล้ชายแดงติดประเทศเพื่อนบ้านมากเกินไป 7. ม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวและจากสเปคเมืองหลวงใหม่ที่กล่าวมาหลายๆเมืองของไทยเราก็มีศักยภาพที่สามารถพัฒนาเป็นเมืองหลวงได้เช่นนครปฐมเคยถูกวางเป็นราชธานีสำรองในสมัยรัชกาลที่6หรือในสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตย,ยงใจย,ยุทธมีความคิดที่จะย้ายเมืองหลวงไปที่จังหวัดฉะเชิงเซา พันตำรวจโททักษินชินวัตรก็เคยมองจังหวัดนครนายกเอาไว้จนช่วงหนึ่งราคาที่ดินนครนายกพุ่งสูงอย่างรวดเร็วส่วนเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่และภูเก็ตเป็นจังหวัดท่องเที่ยวและเมืองเศรษฐกิจแต่น่าจะไม่เหมาะเป็นเมืองหลวงเหมาะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษมากกว่ากาญจนบุรีถึงแม้จะมีพื้นที่สำหรับพัฒนาเหลืออีกมากแต่ภูมิศาสตร์ใกล้ชายแดงมากเกินไปอีกทั้งเสี่ยงต่อพันดินไหวจึงไม่น่าเหมาะที่จะเป็นเมืองหลวงเช่นกัน ดังนั้นต้องเอาเหตุผลของการที่จะย้ายเมืองหลวงมาเป็นโจทย์ก่อนว่าจะย้ายเพื่ออะไรพวกเราลองสรุปออกมาได้สาเมืองสมเหตุผลดังนี้ค่ะ 1. ย้ายด้วยเหตุผลของยุทธศาสตร์ความมั่นคงความเป็นไปได้ที่น่าจะเป็นคือจังหวัดเพชรบูรณ์ไทยเราเคยย้ายเมืองหลวงด้วยเหตุผลทางสงครามเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาได้เมืองหลวงใหม่ที่ฝั่งธนบุรีต่อมาเราก็ย้ายเมืองหลวงอีก ตามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาอยู่กรุงเทพในปัจจุบันด้วยเหตุผลของสงครามและการเมืองแล้วเราก็เกือบต้องย้ายเมืองหลวงอีกครั้งไปอยู่เพชรบูรณ์ด้วยเหตุผลคล้ายกันในสมัยของจอมพลปพิบูลสงครามจังหวัดที่อากาศดีดีมีทิวทัศน์และสายหมอกสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งหนึ่งรัฐบาลไทยเคยคิดจะย้ายเมืองหลวงมาที่นี่จริงๆไม่ได้แค่คิดกันเล่นๆนนะคะโดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพลปพิบูลสงครามได้เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลญี่ปุ่นมีกองทหารญี่ปุ่นจํานวนมากเข้ามาอยู่ในประเทศทำให้ในเวลานั้นกรุงเทพธนบุรีถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศเพื่อทำลายเป้าหมายทางทหารจนมีประชาชนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากรัฐบาลสมัยนั้นจึงสนับสนุนให้ประชาชนอ,อพยพออกไปอยู่ต่างจังหวัด โดยมีเป้าหมายสำคัญคือจังหวัดเพชรบูรณ์ที่จอมพลปพิบูลสงครามวางแผนจะให้เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่เพชบูรณ์เป็นจังหวัดที่มีเทือกเขาล้อมรอบภูมิประเทศสามารถป้องกันการโจมตีทางอากาศได้ดีโดยสมัยนั้นโฆษณาว่าเหมือนเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์จอมพลปในฐานะนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ออกคำสั่งมากมายเพื่อการสร้างเมืองหลวงอย่างเร่งด่วนภายในจังหวัด มีการตัดถนนเชื่อมอำเภอต่างๆเพื่อขนอุปกรณ์ก่อสร้างและแรงงานหลายหมื่นคนเข้าไปสร้างเมืองโรงแห่งใหม่ทันทีมีการก่อสร้างอาคารที่ทําการรัฐบาลหลายแห่งโรงพิมพ์หนังสือราชการโรงพิมพ์ธนบัตรโรงพิมพ์แผนที่บ้านพักคาราชการโรงไฟฟ้าโรงผลิตน้ําประปาสถานีวิทยุกระจายเสียงโรงพยาบาลกระจายไปตามอำเภอเมืองและอำเภอลมศัก และสั่งให้กรมชลประทานเริ่มทำการเก็บกับน้ำไว้ในฤดูแลง้งอย่างไรก็ตามในวันที่10กรกฎาคม2487จอมพลปอพิบูลสงครามได้เสนอพระราชกำหนดให้เพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขออนุมัติเป็นพระราชบัญญัติแต่สุดท้ายก็แพ้ในการลงมติด้วยเหตุผลว่าเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยป่าเขาและไ่้ป่า โรคภัยมากมายไม่เหมาะที่จะเป็นเมืองหลวงจึงดับฝันการอากาศของเมืองหลวงแห่งใหม่ไปในทันที 2. ย้ายด้วยเหตุผลความเจริญต้องการสร้างเมืองดิจิตัลแห่งใหม่ถ้าด้วยเหตุผลนี้คงหนีไม่พ้นชนบุรีไรยองเนื่องด้วยโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกทําให้พื้นที่ในจังหวัดชนบุรีมีอนาคตที่สดใสโครงการเมืองอัจฉริยะ ครอบคุมพื้นที่กว่า1,000 0เฮกตาร์หรือ100ตารางกิโลเมตรและรองรับผู้อยู่อาไศัยได้2ล้านคนการออกแบบให้ความสำคัญกับความน่าอยู่ความยั่งยืนและเทคโนโลยีอัจฉริยะโดยมีส่วนสาธารณะส่วนกลางขนาด64เฮกตาร์และทางน้ำธรรมชาติที่เชื่อมต่อเขตทั้ง12เขตนอกจากนี้เมืองนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายเช่นอาคารรัฐบาล สำนักงานศูนย์การประชุมตลาดค้าปีศูนย์กลางการดูแลสุขภาพศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนาชุมชนสตาร์ทอัพและศูนย์กีฬาระดับโลกสำหรับกิจกรรมสำคัญระดับนานาชาติมีสนามบินอุตภเปาอยู่แล้วที่สามารถพัฒนาต่อได้มีรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินมีท่าเรือขนาดใหญ่อย่างแหลมฉบังมีเมืองท่องเที่ยวที่รู้จักไปทั่วโลกอย่างพัทยาในส่วนของภูมิศาสตร์ พื้นที่จังหวัดชลบุรีมีระดับความสูงของพื้นที่ตั้งแต่0ถึง60เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางโดยมีพื้นที่เป็นภูเขาสูงอยู่บริเวณด้านทิศเหนือของจังหวัดทำให้น่าจะสร้างเมืองใหม่รับน้ำท่วมได้ดีกว่าที่กรุงเทพเป็นอยู่ 3. าย้ายด้วยผลของหนีน้ำท่วมหนีน้ำทะเลสูงที่ขึ้นแนอนาคตเป็นหลักก็ควรจะเป็นจังหวัด นครราชสีมานาครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทยและมีประชากรมากเป็นอันดับสองของประเทศมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงตั้งอยู่บนที่ราบสูงโคราชและสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางมีแม่น้ำมูลไหลผ่านเมื่อเกิดน้ำท่วมจะทำให้สามารถระบายได้อย่างรวดเร็วหรือในบางพื้นที่น้ำก็จะท่วมไม่ถึง ที่สำคัญอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียง255กิโลเมตรรวมถึงเป็นประตูสำคัญสู่ภาคอีสานและภาคเหนือของไทยจึ่งทำให้เป็นจังหวัดที่น่าสนใจและมีอนาคตดีพอจะกลายเป็นเมืองหลวงใหม่ของไทยได้นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่มีผังเมืองดีผังเมืองใหม่เพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองได้อย่างรวดเร็วทางด้านการค้าอุตสาหกรรมและที่อยู่อาศัย ในเรื่องของถนนทนทางก็ดีเยี่ยมเช่นกันโครงการมอเตอร์เวย์เส้นทางบางปะอินคอนครราชสีมาสามารถเดินทางไปกรุงเทพได้ง่ายโดยใช้เวลาแค่2ชั่วโมงเท่านั้นจากปกติไม่ต่ำกว่า3.5ชั่วโมงมีระยะทางทั้งหมด196กิกิโลเมตรนอกจากนี้ในอนาคตยังมีรถไฟความเร็วสูงต่อไปการนั่งรถไฟไปโคราชจะสะดวกมาก โครงการรถไฟความเร็วสูงสายนี้ที่มีความเร็วสูงสุด250กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพนครราชสีมาหรือเพียงประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นการเดินทางในเมืองคนในโครราชเดินทางง่ายขึ้นด้วยโครงการรถไฟรางเบา LRT สายสีเขียวสะดวกและราคาถูกเพราะมีราคาเริ่มต้น14บาทเท่านั้นโดยมีทั้งหมด20สถานีเริ่มต้นจากบริเวณ ตลาดเซฟวันถนนมิตรภาพและสิ้นสุดที่บริเวณสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านนารีสวัสดคาดว่าจะได้เริ่มใช้ในช่วงปลายปี2568และถ้าพูดถึงเรื่องงานโคราชมีแหล่งอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศอยู่เป็นจำนวนมากเช่นแขตนิคมอุตสาหกรรมนวนครโคราชนิคมอุตสาหกรรมสุรนารีเป็นต้นรวมถึงสถานศึกษาและโรงพยาบาลสำคัญ ถือได้ว่าแหล่งงานเหล่านี้ดึงดูดผู้คนให้มาพำนับอาศัยอยู่ที่นครราชสีมาลองคิดเล่นๆว่าถายายเมืองหลวงจากกรุงเทพมาโคราชด้วยเหตุผลนี้ถ้าเกิดน้ำท่วมโลกขึ้นมาระดับน้ำทะเลสูงขึ้นที่ราพภาคกลางคงหายหมดนครราชสีมาอาจกลายเป็นเมืองท่าริมทะเลแห่งใหม่ของประเทศไทยก็เป็นไปได้เช่นกันเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าต้องย้ายจริงๆอยากย้ายเมืองหลวงไปอยู่จังหวัดไหนเรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงคงต้องคิดอย่างรอบคอบเพราะเงินทุนน่าจะไม่ใช่เล่นๆหลักล้านล้านบาทแน่นอนซึ่งที่ผ่านมาไม่มีผู้นำไทยคนไหนจะยอมเด็ดขาดขนาดนั้นพอพอกลางงบประมาณออกมาก็เป็นภาระทางการคลังของรัฐบาลอย่างหนักเห็นตัวเลขก็กลัวก,กันแล้วแต่ก็น่าจะเริ่มวางแผนค่อยๆพัฒนากันไปเหมือนอย่างอินโดนีเซีย ที่มีแผนย้ายจากกรุงจาการ์ตาไปอยู่บนเกาะบอเนีวแทนแน่นอนแล้วและมีหลายประเทศที่เมืองแบ่งเมืองเศรษฐกิจกับเมืองราชการเช่นออสเตรเลียก็แบ่งแคนเบรากับซิดนีย์อเมริกาก็แบ่งวอชิงตันดีซีกับนิวยอร์กทำทั้งที่ออกแบบผังเมืองหลวงใหม่ให้อยู่กับโลกอนาคตได้ยาวนานรองรับการขยายตัวทุกอย่างได้เต็มที่ทุกอย่างย่มมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สามารถดำรงได้อย่างเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันจนชั่วลูกชั่วหลานอย่างไรก็ตามกรุงเทพก็ยังเป็นที่ที่มีสเสน่ห์และยังพัฒนาต่อไปได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทุ่มกับกรุงเทพอย่างเดียวยังไงชื่อของกรุงเทพก็ติดลมบนแล้วว่าเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกยังสามารถเป็นเมืองที่สร้างไรายได้ให้กับคนไทยไปได้อีกนานแล้วเพื่อนๆนะคะชอบจังหวัดไหนอยากให้เมืองไหนเป็นเมืองหลวงใหม่ แชร์ความคิดเห็นมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะเอาเป็นยังไงเลยนะเนาะพนอลราจาทีได้ับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับถ้าว่ามีการยกย้ายแลืวว่ามีการเปลี่ยนเมืองหลวงไม่ของประเทศไทยในอนาคตว่าจังหวัดใดแล้วเมืองไหนที่จะเหมาะสมที่สุดทุกคนและการย้อนเหตุผลอันใดนดังที่เราได้ับฟังที่เพื่อนแนะนา,นาเสนอไปแล้วทุกคนบางเทือกอาจจะเปลี่ยนไปได้เนาะที่ว่ามีการย้ายเมืองหลวงเนาะและการมีหลายเหตุผลหลัก ที่เพื่อนได้ว้า์ไปเลยทุกคนโดยเฉพาะแม่นการที่มีน้ำท่วมหรือว่าดินมีการยุบตลงในแต่ละปีเนาะก็ยีกอย่องก็ย้อดความแออัดของรดรางพานะถนนทางที่ว่ามันเติมตพัฒนาอยู่ในแต่ละวันนั่นแหละเนาะแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครปัจจุบันนี้ว่ามีประชากรท่าโอ้บ่รลวคว่าน่าจะหลายล้านเติมเนาะเมืองกรุงเทพแท่เป็นเมืองที่ว่า ยิ่งใหญ่ขนาดทุกคนแลวก็ผู้คนการหลเนาะไทยกับพอสัมพั์เลยทุกคนรวมทางนักท่องเที่ยวชาวตางชาตที่อยู่ในกรุงเทพมหานาครอ,อู้น่าจะหลายสิล้านคนเติมเนาะถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนมีแผนจะย้ายเมืองหลวงนี้บมลุยคิดว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปได้ทุกคนแต่ว่าจังหวัดที่เพื่อนด้นํำเสนอที่ว่าจะเปลี่ยนไปได้ที่สุดก็มีหล,หลายจังหวัดหล,หลายตัวเมืองที่ว่าน่าจะเปลี่ยนไปได้ทุกคนถ้าพี่น้องคิดว่าเมืองใดหรือจังหวัดใดมอสูตรส,สามารถคอมเมนต์มา เปลี่ยนบทเหียนใดอยู่ไนแต่อมเรียนดื้อเนาพี่น้องเนาอะทั้งหมดน,นี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ปุยแนะนำมาฟังมาตอนแล้วก็เพ่ให้เพี่อนคิดว่ามันเปลี่ยนบทได้บ่หรือว่ามัน อาจจะเป็นไปได้อันนี้มันเป็นความคิดเฮาต้องคิดไว้เพื่ออนาคตเนาะทุกคนเท่อมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางเท่ามันก็อาจจะเป็นไปบ่ได้มันก็แล้วแต่อนาคตเฮาออย่าฟ้าจะชินว่ามันบ่เป็นไปได้หรือว่าจังซั่น้องซีทุกคนก็คือดังที่บ่าวลุยกะคิดว่าอนาคตอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะทุกคนเฮาคิดได้แต่เพียงสมนักแต่บ่ยแต่บ่ว่ามันจะเป็นอันใดเนาะสำหรับวันนี้เนาะบ่าวลุยกะจะขออำลาพระจ้างไปพี่น้อยเพียงสำนี้เด้อเนาะสุดท้ายในข้อก้าวเขาว่าสบายดีบบ๊าายย